ระบบออโต้โฟกัสในกล้อง xt4 ถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น เรามาทำความรู้จักและมาดูวิธีใช้งานกัน โดยระบบโฟกัสนะครับของกล้อง xt4 เราสามารถเลือกได้จากสวิตช์หน้ากล้องบริเวณตรงนี้นะครับ โดยตัว S นะครับจะเป็นโฟกัสแบบทีละภาพนะครับผมหรือว่า Single นะครับ ตัว C มาจากคำว่า Continuous นะครับจะเป็นการโฟกัสแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตัว M นะครับจะเป็นการโฟกัสแบบ Manual Focus นะครับคือเราหมุนหาโฟกัสเองได้จากที่ตัวเลนส์นะครับ ในการถ่ายภาพนิ่งนะครับ ถ้าเราเลือกระบบโฟกัสนะครับเป็น S หรือ C เราสามารถเลือกโหมดโฟกัสนะครับได้ 3 รูปแบบด้วยกัน โดยเรากดเข้าไปที่เมนูนะครับ เข้าไปที่เมนู AF MF Setting จากนั้นไปที่ AF Mode จากนั้นเราเลือกโหมดโฟกัสที่เราต้องการ หรือเลือกผ่าน Q เมนูนะครับ จากนั้นเลือกไปที่ AF Mode แล้วใช้แป้นคำสั่งด้านหลังเพื่อเลือกรูปแบบโฟกัสที่ต้องการ โดยโฟกัสทั้ง 3 รูปแบบนะครับจะประกอบไปด้วย Single Point Zone และ Wide Tracking เมื่อใช้โฟกัสแบบ Single Point นะครับ เราสามารถปรับขนาดกรอบโฟกัสโดยการกดที่ Focus Lever หรือ Joystick นะครับ จากนั้นหมุนแป้นคำสั่งด้านหลังนะครับ เพื่อปรับขนาดที่ต้องการ ระบบโฟกัสแบบโซนหรือแบบพื้นที่นะครับ ตัวเลือกนี้จะเหมาะกับการถ่ายวัตถุที่มีการเคลื่อนไหว โดยระบบโฟกัสแบบโซนเราสามารถปรับขนาดได้เช่นเดียวกัน สามารถปรับได้ถึง 3 ขนาด ประกอบไปด้วย 3x3 5x5 และ 7x7 วิธีการปรับนะครับ ก็แค่กดปุ่ม Focus Lever หรือ Joystick จากนั้นหมุนแป้นคำสั่งด้านหลัง โฟกัส Wide Tracking นะครับ จะเป็นโฟกัสแบบกว้างนะครับผม โดยระบบโฟกัสจะทำงานตามระบบโฟกัสที่เราเลือก โดยถ้าหากว่าเราเลือกระบบโฟกัสเป็นซิงเกิลนะครับผม การทำงานจะเป็นแบบ wide เต็มพื้นที่นะครับ แล้วตัวกล้องจะเลือกจุดโฟกัสให้เองแบบอัตโนมัติ แต่ถ้าหากว่าเราเลือกโฟกัสเป็นแบบ continuous นะครับผม ตัวกล้องจะทำงานโฟกัสเป็นแบบ Focus Tracking นะครับ เพื่อติดตามวัตถุที่เคลื่อนไหว เพียงเล็งกรอบโฟกัสไปที่แบบหรือวัตถุที่เคลื่อนไหว แล้วแตะชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่ง แล้วระบบ Focus Tracking จะเริ่มทำงานอัตโนมัติ สำหรับการบันทึกวิดีโอนั้นจะเลือกระบบ Auto Focus ได้ 2 รูปแบบ เมื่อเลือกโหมดไปที่ Movie แล้วเลือกเมนู AFMF Setting แล้วเลือกไปที่ Movie AF Mode แบบ Multi จะเป็นโฟกัสแบบเต็มพื้นที่ กล้องจะตรวจจับและโฟกัสให้เองแบบอัตโนมัติ แบบ Area เป็นโฟกัสแบบพื้นที่ โดยสามารถเลือกจุดโฟกัสตามที่ต้องการ และสามารถปรับขนาดกรอบโฟกัสได้ หากเปิดทัชสกรีนไว้ขณะบันทึกวิดีโอ และใช้ระบบโฟกัสแบบ multi อยู่ สามารถใช้ทัชสกรีนเพื่อเลือกจุดโฟกัส ระบบโฟกัสจะเปลี่ยนเป็น Area ให้อัตโนมัติ